การบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทาน หรือ Supply Chain Management ถือเป็นหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจทุกวันนี้ เพราะธุรกิจจำเป็นต้องพึ่งพาคู่ค้าตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ไม่ว่าจะเป็นการจัดหาวัตถุดิบ การจัดการคลังสินค้า การส่งมอบสินค้า ไปจนถึงบริการหลังการขาย ที่สำคัญในโลกธุรกิจที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว ความต้องการของลูกค้าเปลี่ยน ทิศทางของอุตสาหกรรมเปลี่ยน เกิดแรงกดดันจากความเสี่ยงใหม่ๆ ธุรกิจจึงจำเป็นต้องร่วมมือกับคู่ค้าเร่งปรับตัวให้เท่าทัน และนำการเปลี่ยนแปลง เพื่อไม่ให้ถูก disrupt และสร้างโอกาสทางธุรกิจ การบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทาน จึงเป็นกุญแจสำคัญต่อความอยู่รอดและความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจ SET Awards จึงริเริ่มรางวัล Supply Chain Management Awards เพื่อยกย่องบริษัทจดทะเบียนต้นแบบที่มีการบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทานได้อย่างโดดเด่น มีกลยุทธ์และเป้าหมายที่ชัดเจน เห็นผลลัพธ์เป็นรูปธรรม เป็นที่ประจักษ์ต่อนักลงทุนและสาธารณชน ขอเชิญชวนบริษัทจดทะเบียนสมัครเข้าร่วมประกวดรางวัล Supply Chain Management Awards ในปีนี้ เพื่อประเมินผลการดำเนินงานและความก้าวหน้าในการบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทาน และเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อไปพัฒนาต่อยอดการทำงานต่อไป สมัครกันเข้ามานะครับ Supply Chain Management Awards อีกบทพิสูจน์คุณภาพและมาตรฐานการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียน เพื่อการพัฒนาธุรกิจสู่ความยั่งยืน